ท่านชมทางบ้านที่เคารพทุกท่าน รายการ Facebook Live ของผมก็กลับมาพบกับท่านชมเป็นประจำเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะพูดใน2ประเด็นนะครับก็คือ ไม่มีงบ หรือไม่ยอมปล่อยอำนาจ อีกประเด็นก็คือว่าเรื่องโควิดนี่ จะเอาฟื้นตัวหรือจะเอาความปลอดภัย คือท่านชมที่ติดตามข่าวนี้คงพอจะทราบ บ้างแล้วนะครับ หรือที่ท่าน ไม่ได้ติดตามข่าวก็ไม่เป็นไรผมอยากจะกราบเรียนท่านชมทางบ้านนะครับว่า ขณะนี้เนี่ยคุณวิษณุเครืองาม มือทำงานด้านกฎหมาย รองนายกรัฐมนตรีนะฮะ ของรัฐบาล ประยุทธ์จันทร์โอชาที่จริง อาจารย์วิษณุเนี่ยทำงานรับใช้ ประยุทธ์จันทร์โอชาตั้งแต่ยึดอำนาจรัฐประหารเป็นต้นมา และจริงอาจารย์ วิษณุเครืองามนี่นะครับ เป็นมือฉมังทางกฎหมายที่ยอดเยี่ยมมาก ทางฝ่ายรัฐประหารฝ่ายอำนาจนิยมนี่โชคดีมากที่มีคนแบบอาจารย์วิษณุเครืองาม อาจารย์มีชัยฤชุพันธ์นี่ไปทำงานรับใช้ให้ฝ่ายโน้นเขาเพราะเขามีความสามารถทางกฎหมายยอดเยี่ยมจริงๆ จนเขาเรียกว่า เป็นผู้สร้างปาฏิหาริย์ทางกฎหมายขึ้นมาได้ฮะเขาไปพูดของเขาเอง ว่ากฎหมายมันมีปาฏิหาริย์ได้ที่จริงคำว่าปาฏิหาริย์เนี่ยมันเป็นคำ ในทำนองไสยศาสตร์นะครับก็คือเนรมิตสิ่งที่ เป็นไปไม่ได้ให้ปรากฏเป็นจริงขึ้นได้ก็คืออาจารย์วิษณุเนี่ยสามารถเนรมิต ในทางกฎหมายนะครับในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ทางกฎหมายให้ปรากฏเป็นจริงทางกฎหมายขึ้นมาได้ นี่คำว่าปาฏิหาริย์แปลว่าอย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้นที่ท่านบอกว่ามีปาฏิหาริย์ทางกฎหมายปาฏิหาริย์ทางกฎหมายมีจริงก็คือในความเข้าใจของผมในฐานะที่เป็น คนทั่วไปนี่มีความรู้ด้านกฎหมายน้อยกว่าอาจารย์วิษณุมาก จึง รู้สึกดีใจแทนพวกคณะรัฐประหารนะครับว่าคณะรัฐประหารนี่เขามีมือกฎหมายที่ฉมังมากทำให้สร้างปาฏิหาริย์ทางกฎหมายขึ้นมาได้ ในวันนี้ท่านขยับเข้ามาใน ปริมณฑล นะหรือบนเวที ทางการเมืองเลย คือท่านมาช่วยรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาอธิบายบอกว่าการเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ย ทำไม่ได้ซะแล้ว เพราะว่าไม่มีเงิน ถ้าพูดอย่างนี้นี่ก็หงายหลังเลยนะครับก็แปลว่าอาจจะต้องรอไปตั้งงบปี64หรือยังไงฮะ หรือถ้า งบปี64เกิดมีเหตุอะไรฉุกเฉินรีบด่วน ขึ้นมา ทำให้งบที่ตั้งไว้สำหรับการเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยอันตรธานสูญหายไปอีกเพราะนั้นก็ไม่สามารถที่จะเลือกตั้งท้องถิ่นได้ในปี64ต่อไปมันก็จะทำอย่างนี้เนี่ยทอดยาวไปเรื่อยๆจนในที่สุดก็อาจจะไม่สามารถที่มีการเลือกตั้งท้องถิ่นขึ้นมาได้เพราะว่าคุณมีเหตุผลที่แบบ อธิบายได้ทุกประการเลยนะครับว่าไม่มีเงินไม่มีเงินไม่มีเงิน คือไอ้ไม่มีเงินเนี่ย มันอธิบายได้ง่ายมากเลยนะครับแล้วก็หาเป็นเหตุได้ง่ายมากเพราะวิธีการที่จะใช้เงินเนี่ย มันสารพัดเลยอ้างว่าราษฎรยากจนอ้างว่ามีภัยแล้งอ้างว่ามีเหตุโน้นเหตุนี้มีความจำเป็นมากกว่าก็เลยมีความจำเป็นในการที่เอาเงินก้อนนี้ไปใช้อย่างโน้นอย่างนี้มากกว่าช่วยราษฎรในเรื่องแก้ภัยแล้งช่วยราษฎรในเรื่องราคาสินค้าเกษตรตกต่ำเพิ่งฟังดูแล้วมันสำหรับราษฎรฟังดูมันละลื่นหูนะฮะก็คือรัฐบาลนี้เอาเงินมาช่วยราษฎร ด้วยความจำเป็นเนื่องจากภัยแล้งเนื่องจากความวิบัติทางผลิตผลเนื่องจาก ราคาสินค้าเกษตรตกต่ำเนื่องจากประชาชนเนี่ยอดอยากปากแห้งนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะมัน สามารถหาเหตุผลสารพัดอย่างทำให้การเลือกตั้งท้องถิ่นไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยนะฮะมันเท่ากับเป็นการประจานเป็นการฟ้องชัดๆเลยเพราะว่า ผู้บริหารในระดับท้องถิ่นทั้งหมดในปัจจุบันเนี่ยเกิดขึ้นเนื่องจากว่า คณะรัฐประหารหลังจากที่ยึดอำนาจแล้วนี่เขาสั่งปลดหมดเลยนะครับ สั่งปลดหมดเลยนะครับน่าจะพันกว่าตำแหน่งมั้งผมจำตำแหน่งไม่ได้แล้วจำนวนทั้งหมดเนี่ยน่าจะพันกว่านะครับแล้วเขาแต่งตั้งคนเขาเนี่ยหรือคนที่ต้องซูฮกต่อเขาเนี่ยหากว่าเป็นคนที่ไม่ยอมค้อมหัวหรือก้มหัวรับใช้พวกเขาเป็นวัวงานแล้วก็เขาก็ปลดออกและตั้งคนใหม่ขึ้นมาได้เพราะในขณะนี้เนี่ยก็คือว่าผู้บริหารส่วนท้องถิ่น ทั้งหมดเนี่ยเป็นของคสช.นะฮะ ดังนั้นเนี่ยการที่บอกว่าไม่มีเงินก็เลยเลือกตั้งท้องถิ่นไม่ได้เนี่ย ก็แปลว่าคสช.ประสงค์หรือต้องการที่อยากให้คนของตัวเองที่ตัวเองตั้งไปเนี่ยสามารถดำรงตำแหน่งอยู่ต่อไป ซึ่งถ้าหากว่าคุณใช้เหตุผลว่าไม่มีเงินเนี่ยอย่างที่ผมอธิบายเมื่อสักครู่นี้นะครับคุณก็สามารถที่จะใช้เหตุผลว่าไม่มีเงินไม่มีเงินไม่มีเงินไปทุกปีได้เพราะว่าการใช้เงินเนี่ยมันมีความจำเป็นในการใช้เงินทั้งนั้นนะเวลาถ้าคุณจะควักเงินซื้อไอ้นู่นซื้อไอ้นี่คุณก็มีความจำเป็นขึ้นมาอธิบาย นะครับความเหมาะสมในการใช้เงินทั้งสิ้นนะครับ จริงๆนี่ผมจำได้นะฮะคือวิษณุเครืองามเขาอธิบายบอกว่า มันเกิดโควิดขึ้นน่ะก็เลยมีความจำเป็นต้องการเอาเงินนี่ไปใช้โควิด นะครับก็เลยทำให้เงินที่จะเตรียมสำหรับการเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยมันหมดไป มันฟังไม่ขึ้นฮะเพราะไอ้โควิดเนี่ยคุณกู้ทั้งหมดฮะ 1.9 แล้วก็พิจารณาโอนโยกงบที่มันไม่จำเป็นอย่างเช่นซื้ออาวุธของกระทรวงกลาโหมเนี่ยเป็นต้นนะฮะนี่มันเห็นชัดๆว่าในวันนี้คุณจะไปรบกับใครคุณจะไปรบกับเวียดนาม ลาวกัมพูชา เมียนมามาเลเซียอินโดนีเซียอย่างนั้นเหรอครับคุณจะไปรบกับเขาเหรอฮะหรือคุณจะไปรบกับจีน หรือคุณจะไปรบกับยุโรปฝรั่งเศสอังกฤษหรือคุณจะไปรบกับอเมริกามันไม่มี โลกนี้ไม่มีสถานการณ์สงครามเลยนะครับไม่มีฮะ เพราะฉะนั้นในเหตุผลที่ต้องซื้ออาวุธอย่างโน้นอย่างนี้กระทั่งเรือดำน้ำนี่นะครับจริงๆอ่าวไทยมันตื้นฮะ เห็นมีคนก็บอกว่าประมาณ50 เมตรเท่านั้นเองคุณไปซื้อเรือดำน้ำมาคุณจะดำอะไรฮะ คุณจะดำหาอะไร นะครับและในวันนี้เนี่ยเขารบด้วย อุปกรณ์ที่มันขนาดเล็กราคาถูกแต่ประสิทธิภาพสูงอย่างโดรนเนี่ยเขาส่งโดรนเข้ามาสัก10,000 ลำนะ เขาส่งโดรนจากที่ไหนก็ได้เนี่ยปุ๊บเข้ามาปุ๊บเนี่ยนะคุณก็รับมือไม่อยู่แล้วครับคุณจะไปซื้ออะไรฮะถ้าคุณอยากจะซื้อคุณไปซื้อโดรนสิครับนี่คุณไปซื้อเรือดำน้ำ แล้วคุณไปซื้อรถเกาะรถถังไปซื้ออะไรสารพัดอะไรต่างๆคุณนี่ซึ่งเอาเข้าจริงๆเนี่ยมันไม่ได้ประโยชน์นะฮะก็ไปดูสิครับว่า ในคลังอาวุธเนี่ยสัมภาวุธเนี่ยของประเทศไทยเนี่ยไอ้ที่มันเป็นสนิมแล้วโยนทิ้งไปนี่ตั้งเท่าไหร่ก็เอาง่ายๆเรือเหาะเนี่ย นะครับซื้อในราคาที่แพงกว่าโรงถ่ายภาพยนตร์ก็ไปซื้อเนี่ยหลายเท่านะฮะสุดท้ายเรือเหาะไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรสักอย่างคุณอธิบายซะดิบดีว่าซื้อมาเพื่อต้องการที่จะไปตรวจจับผู้ก่อความไม่สงบที่ สามจังหวัดภาคใต้จริงๆเนี่ยคนทั่วไปเนี่ยไม่ต้องมีความรู้ลึกซึ้งทางการทหารแล้วเขาก็รู้ว่าเรือเหาะที่คุณอธิบายเนี่ยฟังไม่ขึ้น เพราะว่าเรือเหาะเนี่ยคุณบอกว่าจะจับใช้ รังสีอินฟราเรดคือความร้อนเนี่ยของคนเนี่ยนะแล้วก็ถ่ายภาพจากเรือเหาะจะได้เห็นการเคลื่อนไหวของผู้ก่อความไม่สงบเนี่ยสมมติถ้าเรือเหาะมันเหาะได้จริงนะไอ้วิธีการที่คุณพูดเนี่ยก็ใช้ไม่ได้ฮะ เพราะว่าไอ้อุณหภูมิของร่างกายเนี่ยจากสัตว์ป่าทุกชนิดเนี่ยมันมีอุณหภูมิอาจจะมากกว่ามนุษย์ด้วยอย่างน้อยก็ไม่ต่ำกว่ามนุษย์เนี่ยเพราะ องศา อุณหภูมิที่ทำให้สิ่งมีชีวิตอยู่รอดได้เนี่ยมันต้องประมาณ30 กว่าองศาอัพฮะ เพราะสิ่งมีชีวิตทั้งหลายเนี่ยนะฮะเขาก็มีอุณหภูมิขนาดนี้เพราะฉะนั้นไอ้เรือเหาะคุณถึงจะใช้ได้จริงบินได้จริงนะลอยได้จริงนะมันก็ไม่มีประโยชน์ในการที่ไปจับนะผู้ก่อความไม่สงบ แล้วเอาเข้าจริงๆเนี่ยชาวบ้านเนี่ยที่เขาไปกรีดยางในเวลาตี 3ตี 1ตี 2เนี่ยก็เต็มไปหมดฮะในทั่วทั้งภาคใต้เพราะฉะนั้นถ้าคุณจับสัญญาณได้ว่ามีอุณหภูมิสูงตรงนี้เนี่ยมีคนอยู่แล้วคุณจะยิงเหรอฮะ เท่ากับยิงชาวบ้านเพราะฉะนั้นไอ้งบเนี่ยนะฮะ1 ล้านล้านเนี่ยคุณกู้มานะไม่ได้ใช้งบปกติก่อนโควิดเนี่ยพวกคุณก็ประกาศ นะครับก่อนโควิดเนี่ยเมื่อปีที่แล้วปลายปีที่แล้วเนี่ย ก่อนโควิดเลยฮะเขาประกาศว่าจะมีการเลือกตั้งเนี่ย ประมาณมิถุนาหรือกรกฎาปีนี้ก็เลยทำให้พรรคการเมืองต่างๆเขาเตรียมการกันอย่างยกใหญ่จนผู้ที่ตั้งใจจะสมัครสสครั้งที่แล้วบางคนเนี่ยเขาจะไม่ลงสมัครเพราะเขาตั้งใจจะลงสมัครท้องถิ่นเนี่ย แปลว่าไอ้งบเนี่ยคุณตั้งไว้ตั้งนานแล้ว ตั้งไว้ตั้งนานแล้วก็มีความตั้งใจที่ให้มีการเลือกตั้งท้องถิ่นตั้งนานแล้วแต่พอเกิดโควิดขึ้นมาคุณอ้างโควิดเลย ไอ้โควิดนี่มันเป็น เหตุผลที่คุณหยิบยกไปอ้างเพื่อเป็นประโยชน์สำหรับคสช.เนี่ย ไม่ใช่สำหรับเพื่อประชาชนไทยนี่หลายอย่างเลยอย่างเช่น ที่ผมพูดไปแล้วนะครับก็คือการประกาศพรกฉุกเฉินจริงๆถ้าย้อนหลังกลับไปจริงๆเนี่ยนะฮะ ไม่จำเป็นต้องใช้พรกฉุกเฉินเลย ใช้พรบคุ้มครองโรคติดต่อควบคุมคุ้มครองโรคติดต่อหรือพรบโรคติดต่อนี่ก็สามารถรับมือกับโควิดได้แล้วครับรับมือโควิดได้ แต่เอาละที่ผ่านไปเราก็ไม่ว่ากันนะเพราะว่าประชาชนไทยทั้งประเทศเนี่ยเขาก็ยินยอมพร้อมใจนะที่เสียสละ สิทธิเสรีภาพส่วนตัวแต่มันไม่ควรจะมากเกินไปนะและในวันนี้ก็ชัดเจนเลยนะครับว่าการที่คุณคงพรกไว้เนี่ยเหตุผลคือคุณต้องการที่จะริดรอนสิทธิเสรีภาพของประชาชนในการแสดงความคิดเห็นในการเมืองที่ ไม่เห็นด้วยกับคุณนะเอายกตัวอย่างเร็วๆนี้เลยก็คือกรณีของต้าวันเฉลิมเนี่ย นะครับน้องๆเข้าไปติดโบขาวที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยคุณจับเลยแล้วก็ไม่รู้จะหา ข้อหาอะไรไอ้คำว่าคุณของผมเนี่ยหมายถึงไอ้พวกคสช.นะคณะรัฐประหารนะครับ จับเลยแล้วก็ตั้งข้อหาแล้วไม่รู้จะหาข้อหาอะไรก็เลยเอาพรบความสะอาดเนี่ยมาเล่นงานและตอนหลังนี่นะครับ มีองค์กรประชาชนแล้วก็ประชาชนผู้รักความยุติธรรมรักประชาธิปไตยเขาก็ต้องการที่จะ เรียกร้องให้มีการตรวจสอบติดตามตรวจสอบหรือหารายละเอียดเกี่ยวกับต้าหรือวันเฉลิมเขาก็เลย นัดรวมกันที่สถานทูตกัมพูชาในประเทศไทยนี่นะฮะก็กลุ่มแรกนี่กปอปชเนี่ย แล้วทำไมกลุ่มกปอปชนี่ไม่โดนหมายเรียกแต่ผมไม่ประสงค์ที่อยากจะให้มีหมายเรียกนะมันเกิดแปลกว่ากลุ่มแรกที่ไปเนี่ยไม่โดนหมายเรียกแต่กลุ่มของสมยศเนี่ย โดนหมายเรียก มันแปลกนะ ที่เดียวกันเหตุหมายถึงเรื่องเดียวกันเนี่ยแล้วก็สถานที่เดียวกันวันเวลาใกล้เคียงกันกลุ่มหนึ่งอาจจะไปช่วงเช้าแต่กลุ่มนึงอาจจะไปช่วงบ่ายแต่ว่ากลุ่มสมยศเนี่ยโดนออกหมายเรียกและคงจะตามไปด้วยหมายจับถ้าไม่ไปตามหมายเรียกนะอย่างเงี้ยมันสะท้อนออกเลยนะครับว่าคุณอาศัยโควิดมาอ้าง เพื่อที่จะคงพรกฉุกเฉินไว้นี่ก็เหมือนกันฮะคุณเอาโควิดมาอ้างเพื่อไม่ให้มีการเลือกตั้งท้องถิ่นผมฟังผมไม่เชื่อนะฮะอาจารย์วิษณุฮะผมไม่เชื่อ ผมทวงถามฮะเมื่อปลายปีที่แล้วก่อนเลือกตั้งดิซ้ำนะฮะ ก่อนเลือกตั้งเมื่อปีที่แล้วเนี่ย ก็มีการพูดถึงเรื่องการเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยกันอย่างยกใหญ่เลย และทุกคนหลายคนเนี่ยไม่ใช่ทุกคนหลายคนที่มีความประสงค์ที่จะลงสู่การเลือกตั้งท้องถิ่นหรือพรรคการเมืองหลายพรรคเนี่ยที่เขามุ่งหวังในการที่จะไป ลงสู่การแข่งขันเลือกตั้งท้องถิ่นทั้งนี้เนื่องจากเขาต้องการที่จะสร้างฐานรากในระดับท้องถิ่นเพื่อจะได้ เป็นไปตามแนวทางนโยบายของเขาในการที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ให้เป็นประชาธิปไตยที่แข็งแรงก็คือเขาอยากได้สมาชิกพรรคของเขาเนี่ยไปเป็นผู้บริหารส่วนท้องถิ่นเพื่อจะได้สนองตอบต่อการดำเนินแนวทางนโยบายของพรรคเขาแต่อยู่ๆอาจารย์วิษณุมาพูดเมื่อวานนี้บอกว่างบหมดแล้วผมไม่เชื่อฮะอาจารย์วิษณุฮะผมไม่เชื่อมันมีฮะเพราะไอ้1 ล้านล้านเนี่ยหรือ 1.9 ล้านล้านหรือไอ้2 ล้านล้านเนี่ยนะครับ มันเป็นการกู้ฮะและอีก 88,000 เนี่ยนะฮะก็มาจากการ โอนโยกงบที่ไม่จำเป็นนะฮะของปี 63 เนี่ยนะฮะเอามาใช้ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าการที่คุณอ้างโควิดแล้วบอกว่าจะไม่มีการเลือกตั้งส่วนท้องถิ่นเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องที่ น่าสงสัยว่าพวกคุณเนี่ยต้องการที่จะเผด็จอำนาจต่อไปใช่หรือเปล่าทั้งนี้เนื่องจากเปิดให้มีการเลือกตั้งท้องถิ่นแล้วเนี่ยพรรคการเมืองต่างๆหรือผู้รักประชาธิปไตยต่างๆเนี่ยเขาจะ ก้าวเข้ามาในเวทีส่วนท้องถิ่นเป็นจำนวนมากเพราะประชาชนเขาเอียนเบื่ออึดอัด หรือกระทั่งโกรธหรือกระทั่งแค้นกับการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาตลอดระยะเวลา6 ปีที่ผ่านมา คราวนี้มาพูดเรื่องโควิดสักเล็กน้อยผมมีเวลานิดหน่อยนะฮะ คือก็ต้องอย่างที่ผมเรียนนะคือถ้าพูดถึง สัมฤทธิผลของการรับมือกับโควิดเนี่ยผมให้คะแนนบุคลากรในด้านสาธารณสุขเนี่ยอสม.และคณะแพทย์เนี่ยของทุกโรงพยาบาล นะฮะบุคลากรด้านสาธารณสุขทางด้านแพทย์เนี่ยของทุกโรงพยาบาลไม่ไล่เรียงตั้งแต่อาจารย์หมอคุณหมอนะครับไปจนถึงพยาบาลผู้ช่วยไปถึงคนเข็นเปลเวรเปล นะครับหรือกระทั่งคนทำความสะอาดโรงพยาบาลพวกนี้ควรจะได้รับ คะแนนนะ ได้รับคำชมเชย และเกียรติยศเกียรติภูมิทั้งหลายทั้งปวงนี่ควรจะไปยังบรรดาท่านต่างๆเหล่านี้ ไม่ใช่สบคและไม่ใช่รัฐบาลฮะ และต่อไปนี้คือประชาชนทั้งประเทศนี่ปฏิบัติตัวได้ถูกต้อง นะครับหลังจากที่เขาทราบข่าวจากเน็ตจากอะไรก็แล้วแต่เนี่ยว่าอันตรายของโควิดและวิธีการปฏิบัติตัวให้ถูกต้องเนี่ยของโควิดเพื่อไม่ให้โควิดมันแพร่กระจายไปเนี่ยทำอย่างไรก็คือการคาดแมสนะการไม่แตะหน้าและการล้างมือนะกินร้อนช้อนกลางกินร้อนช้อนกู นะกินร้อนช้อนกู อยู่ห่างล้างมือใส่แมสไม่แตะหน้าปฏิบัติตัวที่ถูกต้องก็เลยทำให้โควิดในเมืองไทยมันไม่ร้ายแรง นะครับมีอาจารย์แพทย์ท่านหนึ่งนี่ไปพูดเนี่ยตอนนั้นผมก็ไม่เห็นด้วยอยู่แล้วแต่ว่าเราเมื่อ เทียบกับเขาในเรื่องความรู้ทางการแพทย์นะฮะเราก็ต้องถอยหลังให้เขาสักก้าวหนึ่งแต่พอเหตุการณ์ผ่านมามันชัดเจนแล้วนะสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันไม่ถูกฮะที่เขาบอกว่าจะมีการติดเชื้อเป็นแสนแล้วก็เจ็บป่วยเป็นหมื่นแล้วเข้า ICU เนี่ยนับหมื่นอย่างเงี้ยมันผิดนะฮะ และในวันนี้จะมาบอกมีคนเดิมนี่แหละมาขู่บอกว่าระลอกสองมันจะสาหัสกว่าเดิมเป็นยกกำลัง ตอนหลังสถาบันที่เขาสังกัดอยู่เนี่ยออกมา ชี้แจงออกมาแก้ตัวแทนน่ะว่าที่พูดไปเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นนะก็โทษนักข่าวว่านักข่าวฟังผิดคือเอาบางท่อนบางตอนเนี่ยไปพูดทีนี้มาประเด็นเนี่ย คือขณะนี้เนี่ยก็มีสำนักข่าวที่เขาไปสำรวจในเรื่องโควิดนะฮะว่าเป็นอย่างไร ก็มีสำนักหนึ่งนะฮะ เรียกว่า Global COVID Index นะครับผมเอามาจาก The Standard นะฮะเขาบอกว่าไทยเนี่ยฟื้นตัวจากโควิดดีที่สุดในโลกอันดับ2แต่ผมดูแล้วผมก็ยังสงสัยนะเพราะว่า ในลำดับ 1-10 ของสำนักนี้นะ GCI เนี่ยไม่ปรากฏเวียดนามอยู่ฮะ ไม่ปรากฏเวียดนามเพราะเวียดนามเนี่ยฟื้นตัวดีกว่าไทยนะไม่ว่าจะเอาดัชนีที่เขาพูดถึงนะครับผมฟังนะฮะแต่ผมสงสัยนะ P Mandu Associate นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตหารายละเอียดสักนิดนึงเนี่ยเพื่อมากราบเรียน ท่านชมนะครับว่า รายละเอียดมันเป็นยังไง คือผมทันทีที่ฟังดูผลรายงานของเขาเนี่ยนะผมก็ตั้งคำถามทันทีแล้วว่า เวียดนามอยู่ลำดับไหน ปรากฏว่าใน ผล ที่เขาสำรวจออกมาเนี่ยนะครับ เวียดนามไม่ติด10อันดับแรกนะฮะในนี้เนี่ยมีออสเตรเลียไทยเป็นอันดับ2นะฮะเดนมาร์กฮ่องกง ไต้หวันนิวซีแลนด์เกาหลีใต้ลิทัวเนียสโลวีเนีย นะครับผมยังสงสัยว่าจีนหายไปไหนฮะจีนแดงฮะสาธารณรัฐประชาชนจีนหายไปไหน แล้วก็เวียดนามหายไปไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลย ยังทำใจลำบากในการที่จะ เชื่อตามนะฮะรับฟังเนี่ยรับฟังอยู่แล้ว นะฮะก็คือ Global COVID Index นะฮะ P Mandu Associate บริษัทที่ปรึกษาเอกชนเชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจและสังคม ด้วย ความร่วมมือกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมมาเลเซียเขามีดัชนี2ตัวซึ่งรายละเอียดเยอะแยะอยากให้ท่านชมนี่ไปอ่านใน The Standard นะฮะแต่เอาคร่าวๆก็คือเขามีดัชนี2ตัว Severity Index ก็คือความรุนแรงกับ Recovery Index การฟื้นตัว Severity Index เนี่ยความรุนแรงนี่ก็เข้าใจง่ายๆฮะก็คือว่าตายมากแค่ไหนกับจำนวนประชากรทั้งหมดและตายมากแค่ไหนจากจำนวนผู้ติดเชื้อทั้งหมดและ Recovery Index ก็เหมือนกันนะฮะก็คือรอดจากการป่วยนะฮะเท่าไหร่และมีจำนวนผู้ติดเชื้อเท่าไหร่และการตรวจ นะครับจำนวนการตรวจ ที่พบเชื้อจากการตรวจทั้งหมดเท่าไหร่และจำนวนการตรวจทั้งหมดเท่าไหร่ เมื่อเทียบกับประชากร ไอ้นี่ก็คือ Global COVID Index ที่ นายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชานี่รีบออก มาขอบคุณคนไทยคือออกมารับหน้า ออกมา รับรางวัลอะไรประมาณนั้นเนี่ยผมว่านายกครับ นายกถอยไปสักก้าวหนึ่ง จะดีกว่าไหมครับเพราะว่าถ้าไปประเมินความปลอดภัยนะฮะ ผมว่าเรื่องความปลอดภัยเนี่ย ไอ้ฟื้นตัวเนี่ยอย่างที่ว่านะคือเมื่อกี้ผมอ่านให้ฟังแล้วไทยเป็นอันดับ2ออสเตรเลียเป็นอันดับ1แต่ใน list อันเนี้ยนะฮะไม่ปรากฏเวียดนามซึ่งทำให้ผมแคลงใจ ผมยังเชื่อไม่สนิทใจจะเรียกว่าผมยังไม่เชื่อก็ได้เพราะเวียดนามนี่นะฮะ เขาดำเนินการดีมากการตายเป็นศูนย์นะและการติดเชื้อประมาณ300กว่าคนเพราะฉะนั้นถ้า เอามาตรฐานที่เขารายงานมาผมอ่านจาก The Standard นะฮะ ว่า Severity Index กับ Recovery Index ผมรับฟังแต่ผมยังไม่เชื่อฮะผมยังคิดว่า ลำดับของเวียดนามต้องดีกว่าไทยฮะเพราะเขาตายศูนย์นะฮะและจำนวนการติดเชื้อก็300กว่าคนเท่านั้นเองและประชากรเขามากกว่าเราฮะเพราะดูสัดส่วนทุกอย่างนี่เขาดีกว่าเราหมดทีนี้ถ้ามาดูความปลอดภัยนี่ก็มีอีกองค์กรหนึ่งนะที่เขาดำเนินการ ประเมินเรื่องความปลอดภัย เนี่ยภายใต้ภาวะการปัจจุบันที่ โควิดเนี่ยเบาลงไปแล้วบ้างเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่า Deep Knowledge Group นะฮะกลุ่มที่ทำเนี่ยเขาเก็บรวบรวมวิเคราะห์ข้อมูลสถานการณ์แพร่โควิดในประเทศ200แห่ง เมื่อกี้ฟื้นตัวนี่184แห่งนะแต่ว่าความปลอดภัยเนี่ยนะท่านผู้ชมครับขอแยกระหว่างฟื้นตัวนี่ GCI เป็นคนทำ นะครับแล้วบอกว่าไทยเป็นอันดับ2และไอ้เรื่องการฟื้นตัวนี่ผมงงผมสงสัย นะฮะและผมชักไม่มั่นใจว่าเอ๊ะมันเราจะรับฟังได้มากน้อยแค่ไหนแต่รับฟังนะ แต่จะให้ผมเชื่อเนี่ยเพราะเวียดนามมันหล่นหายไปไหนฮะเวียดนามมันควรจะต้องดีกว่าไทยซะด้วยซ้ำไปผมไม่ได้หมายว่าไปชื่นชมเวียดนามนะแต่เขาตายศูนย์นะและจำนวนการติดเชื้อนี่เขา300กว่าของไทยเนี่ยจำนวนการติดเชื้อ 3,000 เกือบ200แล้วและตาย58นะฮะเพราะ แล้วก็จำนวนประชากรของไทยเนี่ยน้อยกว่าเขานะฮะของเราอยู่ที่66ล้านของเขาเนี่ยอยู่ประมาณ 70-80 ล้านนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเอาตัวเลขที่คิดสัดส่วนเนี่ยของ GIC GCI เนี่ย มาเป็นมาตรฐานนี้เวียดนามจะต้องอยู่ในลำดับที่ดีกว่าไทยแต่ไทยเป็นลำดับที่2ก็เลยทำให้นายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชา รีบออกมาสัมภาษณ์หน้าบานกระด้งเลยแต่ว่า Deep Knowledge Index นี่คนละเรื่องนะฮะเขา สำรวจ200แห่ง คิดคะแนนจัดอันดับเนี่ยไม่ได้เฉพาะผู้ติดเชื้อนะเขาความปลอดภัยนะเท่านั้นเขาไม่ได้เฉพาะแปลว่ารวมผู้ติดเชื้อผู้เสียชีวิตและพิจารณาอย่างอื่นเพิ่มเติมฮะ ของ GCI เอาเฉพาะ Recovery กับ Severity นะฮะไอ้นี่เขาเอาเรื่องอื่นด้วยนอกจากตายนอกจากการติดเชื้อแล้ว นะครับเขายังพิจารณาความเข้มงวดในการกักตัวการติดตามและตรวจหาการติดเชื้อ ติดตามนะฮะคือติดแล้วเนี่ยติดเชื้อแล้วเนี่ยยังติดตามยังไงติดตามไป แล้วก็ไปถึงไหน นะครับอย่างจีนเนี่ยในตอนนี้พอพบว่ามีการติดเชื้อที่ตลาดสดแห่งหนึ่งในปักกิ่งนี่เขาคว้าละเอียดเลย ไป ผมว่าถ้าเป็นสาแหลกเนี่ยเป็นสาแหลกที่5ที่6เนี่ยไปจนรู้ว่ามันมาจากเนื้อแซลมอนแล้วไปจนรู้ว่าแซลมอนดังกล่าวเนี่ยมันมาจากประเทศทางด้าน สแกนดิเนเวีย ขออนุญาตนะฮะไม่ได้ไปเป็นข้อสรุปนะฮะแต่ว่าข่าวที่ออกมาคล้ายๆว่ามาจากนอร์เวย์ประมาณนั้นเนี่ยแปลว่า ต้องติดตามฮะต้องติดตาม แล้วก็ตรวจหาการติดเชื้อเนี่ยดัชนีความปลอดภัยเขาดูเรื่องการติดตามติดแล้วก็ตรวจหาการติดเชื้อความพร้อมในการดูแลด้านสุขภาพ ประสิทธิภาพในการบริหารจัดการความเสี่ยงของรัฐบาลนี่ผมก็เอามาจาก The Standard เหมือนกันขอบคุณ The Standard นะฮะ แล้วก็ไอ้ Deep Knowledge Group นี่คือใครเป็นเครือข่ายความร่วมมือกลุ่มนักลงทุนและองค์กรไม่แสวงหากำไร ที่สนับสนุนงานวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์ปัญญาประดิษฐ์เทคโนโลยี ตลอดจนการค้าการลงทุนและองค์กรการกุศลต่างๆ ซึ่งในเครือข่ายนี้มีหน่วยงาน Bio Gerontology Research Foundation Longevity Swiss Foundation ก็คือ องค์กรที่ศึกษา ความยืนอายุยืนยาว นะครับและองค์กรที่ศึกษา เขาเรียกนะ ความยืนยาว ของอายุอ่ะของผู้คนเนี่ย รวมนี่ของสวิตเซอร์แลนด์นะฮะ และอันแรกนี่ผมก็ไม่รู้ประเทศไหนนะแล้วมี AI Longevity Consortium King College London และหน่วยงานของรัฐบาลสหราชอาณาจักร นะให้ความร่วมมือปรากฏว่าเขาแบ่งระดับความ ปลอดภัยนะฮะ ความปลอดภัยเป็น4ชั้นความปลอดภัยนะคือปลอดภัยที่สุดเนี่ยเป็นชั้นที่1เนี่ย ก็จะมีเวียดนามนี่ติดอันดับ1เลยดูสิฮะและไต้หวันเกาหลีใต้ ดูสิครับแล้วนิวซีแลนด์ซึ่งอันนี้ผมคิดว่าน่าเชื่อถือมากกว่านะฮะเพราะ4ประเทศนี้ เป็นประเทศที่ได้รับการยกย่องมายาวนานเลยตั้งแต่ เมษาแล้วมั้งตั้งแต่เมษา ออสเตรเลียมาเป็นอันดับอยู่ในอันดับต้นเหมือนกันแล้วก็จีนแดงนี่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมจึงตั้งคำถามฮะ ที่คุณพูดถึงการฟื้นตัวนะ <laughs> พวกนี้หล่นไปเลยเวียดนามหล่นไปนะแล้วก็จีนนี่หล่นไปมันแปลว่าอะไรฮะในนี้มีอิสราเอลด้วยสิงคโปร์ด้วย นะแล้วไอ้อันเมื่อกี้เนี่ยผมดูสิ ก็ไม่มีสิงคโปร์นะฮะอันฟื้นตัวมีออสเตรเลียไทยเดนมาร์กฮ่องกงไต้หวันนิวซีแลนด์ เกาหลีใต้ลิทัวเนียไอซ์แลนด์และสโลเวเนีย นะแต่พอมาดูเรื่องความปลอดภัยนี่นะครับ ผมว่าความปลอดภัยนี่ไอ้ Deep Knowledge Group เนี่ยน่าเชื่อถือมากกว่าฮะคือ tier หนึ่งก็คือสวิตเซอร์แลนด์เยอรมนีอิสราเอลสิงคโปร์ญี่ปุ่นออสเตรเลียจีน นะครับ นิวซีแลนด์เกาหลีใต้ออสเตรเลียไต้หวันเวียดนาม เห็นไหมฮะอันดับหนึ่งเนี่ย เขาให้ระดับความปลอดภัยเนี่ยอันดับหนึ่งเลย ของไทยเนี่ยนะที่เป็นเบอร์สองของการฟื้นตัวเนี่ยกลายเป็นอันดับสามนะอันดับสาม <laughs> เกือบโลอ่ะเกือบโล โหลนี่ก็คืออันดับ4นะฮะขออนุญาตนะฮะตามเนี้ยตามที่เขาสำรวจมาผมเคารพความเป็นประเทศและเคารพ ศักยภาพของทุกประเทศนะฮะแต่ว่าการสำรวจในเรื่องโควิดเนี่ยอันดับ4นี่เขาปรากฏมีซูดานใต้รวันดาเวเนซุเอลาและโคลัมเบีย นะครับและก็อันดับ2นี่นะ อันดับ2มีไอซ์แลนด์ฟินแลนด์มาเลเซียไอร์แลนด์ นะครับอยู่ในอันดับ2ความปลอดภัยนะฮะไทยเนี่ยอยู่ในอันดับ3ฮะ แล้วไทยอยู่ในอันดับที่ไปคลุกคลีตีโมกับประเทศที่ น่ากลัวทั้งสิ้นเนี่ย ดูนะฮะในสายตาของDeep Knowledge Group นี่นะฮะ Deep Knowledge Group นี่เขาจัดไทยอยู่ในกลุ่มเดียวกับบราซิล อังกฤษ รัสเซียอเมริกานี่น่าจะ ติดเชื้อ กว่าล้านแล้วมั้งครับร่วม2 ล้านแล้วก็ตายหลายแสนแล้วนะครับ ของไทยอยู่ในระดับความปลอดภัยเช่นเดียวกับอเมริกานะเช่นเดียวกับฝรั่งเศสซึ่งก็ตายเยอะนะฮะรัสเซียก็ตายเยอะ แล้วก็ สหราชอาณาจักรคืออังกฤษนะบราซิลก็ตายเยอะ อินเดียนี่ตอนนี้กำลังขึ้นอันดับโลกเลยฟิลิปปินส์อิตาลีไทยและสเปนเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ รัฐบาลครับกรุณาเนี่ย เอาใจใส่ในรายละเอียดหน่อย ว่าที่เขาพูดถึงเนี่ยเขาพูดถึงการฟื้นตัวเนี่ย Severity Index แล้วก็Recovery Index เนี่ยแต่ไม่ปรากฏเวียดนามซึ่งทำให้ผม ยังงงๆอยู่ว่าเอ๊ะมันเป็นไปได้ยังไงเวียดนามไม่ได้อยู่ใน10อันดับแรกเลยเป็นเรื่องที่แปลกนะครับแต่ไทยเนี่ยในสายตาของอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะ Deep Knowledge Group เนี่ยนะฮะก็ถือว่าเป็นองค์กรระดับโลกซึ่งผมได้อธิบายไปแล้ว ลำดับไม่ดีฮะอยู่ในอันดับ3ฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนี่อย่าเพิ่งชะล่าใจ <laughs> อย่าเพิ่งชะล่าใจเหมือนที่คุณประกาศบอกว่ามีนายกรัฐมนตรีคนไหนบ้างนี่ที่ช่วยคนไทยที่ยากจน30ล้านคนมันไม่ถึงฮะมัน15ล้านคน และที่เปราะบางอีก13ล้านคนสมมติบวก2ตัวนี้เข้าไปนะฮะมันก็28นายกรัฐมนตรีไปเอาตัวเลขที่ไหนมา30ล้านไอ้นี่ก็เหมือนกันละ ผมว่า ถอยสัก2ก้าวก่อนดีไหมครับแล้วค่อยๆเงี่ยหูฟังค่อยๆตรวจสอบให้ละเอียดก่อนแล้วค่อยออกมาตีฆ้องร้องป่าวออกมาสัมภาษณ์หน้าบานอย่างกระด้ง ท่านชมครับเวลาในวันนี้ผมก็หมดเพียงเท่านี้ครับต้องขออนุญาตกราบลาท่านชมไปเพียงเท่านี้ก่อนกราบสวัสดีนะครับ